สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ครูหญิงก็จะพาพวกเราไปเรียนรู้ขั้นตอนการส่งออกคลิปวิดีโอออกไปเป็นวิดีโอทั่วๆไป เพื่อจะนำขึ้นไปแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Lazada ไอ จี หรือว่าจะเป็น Facebook นะคะ เราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ไปดูกันค่ะ
รู้การส่งออกไฟล์คลิปวิดีโอที่เราตัดต่อนะคะ เป็นคลิปที่นำไปใช้งานได้จริงๆนะคะ ก่อนที่จะทำอย่างอื่นนะคะ พวกเราจะต้องทำการตรวจสอบก่อนว่าคลิปของเราสมบูรณ์แบบแล้วไม่มีอะไรต้องแก้ไขแล้วนะคะ ถึงจะทำการส่งออกคลิปวิดีโอนะ โดยการ test ก็คือกดที่ปุ่ม play ก่อนนะคะ ถึงจะรู้ว่ามีอะไรบกพร่องอีกไหม ถ้าไม่มีอะไรบกพร่องแล้วนะคะ ให้เรามองไปที่มุมบนด้านขวามือนะคะ มันจะมีเป็นรูปสี่เหลี่ยม แล้วก็มีลูกศรเนาะ ให้เราจิ้มลงไปค่ะ อ่า จากนั้น อันนี้เมื่อกี้หญิงลอง อ่า เขาเรียกอะไรนะ convert ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวหญิงลบทิ้งก่อน อ่า อธิบายซะเลย ถ้ากรณีที่เราเคย Export ออกไปแล้วนะคะ จะมีข้อมูลอยู่ฝั่งขวามือฝั่งนี้แหละนะคะ เดี๋ยวหญิงจะลบก่อน เพราะว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องที่ใช้ test นะคะ มันพื้นที่จำกัด ลบออกนะคะ อ่า แล้วมาดูคำอธิบายต่อนะคะ ซ้ายมือหรือ resolution นะคะ resolution เนี่ยคือ เจ็ดร้อยยี่สิบ เป็นอย่างน้อยนะคะ ในขณะที่ frame rate นะคะ ให้กำหนดที่ ยี่สิบห้า พอแล้วค่ะนะคะ แล้วก็มาที่คำว่า low กับ high ด้านล่างนะคะ เราจะต้องเลือกมาให้อยู่ระดับมาที่ค่อนข้างไปทาง high นะคะ เพื่อให้คุณภาพของคลิปวิดีโอเรานะคะ สมบูรณ์ดูชัดนะคะ ดูชัดไม่แตกนะคะ จากนั้นค่ะ พอทุกอย่างกำหนดเรียบร้อยนะคะ เราก็กดลงไปที่คำว่า save as video นะคะ ถ้าเวอร์ชันที่จ่ายเงินเป็นซื้อลิขสิทธิ์แล้วนะคะ จะไม่ขึ้น เขาเรียกคำโฆษณาอย่างเงี้ยขึ้นมาจะไม่มีนะคะ อันนี้ก็คือถ้าสมมุติเราจะซื้อเราก็ว่ากันไปตามนี้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่ซื้อเราสามารถทำงานได้ค่ะ เพียงแค่เราจิ้มลงไปที่คำว่า skip หรือว่าคำว่าข้ามในภาษาไทยนั่นแหละนะคะ พอเรากด skip ไปนะคะ ตัวแอปพลิเคชัน kinemaster นะคะ ก็จะเริ่มทำการประมวลผลแล้วก็เซฟวิดีโอให้เราเลยค่ะ คำเตือนตรงนี้ก็คือว่าในระหว่างที่เรากำลัง Export ไฟล์ห้ามออกจากแอปพลิเคชันนี้นะคะ ไม่งั้นเราต้องมาเริ่ม Export ใหม่หรือส่งออกข้อมูลใหม่นะคะ รอจนกระทั่งเขาครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือให้เต็มตัวแท่งที่เราเห็นนี่แหละค่ะ เป็นแท่งยาวๆแนวนอนเนี่ยเนาะ ให้เขาครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า แป๊บเดียวมันขึ้นอยู่กับว่าเนื้อหาวิดีโอเราเยอะไหม มีเสียงอะไรบ้างไหมเนี่ย อันนี้คือกรณีของเวอร์ชั่นที่เป็นเขาเรียกว่าเวอร์ชันฟรี มันจะมีโฆษณาตามมา
ค่ะ เราก็กดยกเลิกไปนะคะ เราก็จะมาเจอกับหน้านี้ค่ะ โดยที่ตัวสามเหลี่ยมตรงนั้นก็คือ play นะคะ เราสามารถจะดูคลิปวิดีโอของเราแบบเต็มจอได้จากการจิ้มลงไปที่ตัวนี้นะคะ ส่วนท่านที่จะแชร์นะคะ ท่านสามารถจะจิ้มลงไปที่ตัวที่สองได้เลย ตัวนั้นคือแชร์ไฟล์วิดีโอออกไปยังแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือถ้าสมมุติเรา เขาเรียก Export ไปแล้วไม่พอใจเราสามารถจะลบแล้วก็ Export ใหม่ได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทำกันได้ไหมครูหญิงว่ามันไม่ยากเกินไปนะคะ แล้วก็คลิปนี้ก็จะสั้นหน่อยเพราะว่าเราเตรียมทุกอย่างไว้เสร็จหมดแล้วเป็น หก EP แล้วนะคะ ตั้งแต่เริ่มดาวน์โหลดติดตั้งแล้วก็มาจนกระทั่งถึงการตัดต่อคลิปวิดีโอและคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของการส่งออกนั่นเอง และคิดว่าทุกคนคงชอบแนวการสอนสไตล์นี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์มาบ้าง แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเราด้วยนะคะ ที่สำคัญกด Subscribe ให้หญิงด้วยทุกๆช่องทางทั้ง Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel นะคะ หากมีอะไรที่อยากจะให้หญิงอัดคลิปวิดีโอเพิ่มเติมหรือสอนเรื่องอะไรให้คอมเมนต์มาเลยนะ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ